ครับสวัสดีครับเด้อป้าเจ้าวันนี้คึกคืนขนาดนักนะ นัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจมป๋องนะวันนี้ป้าดขนหนักแต่หนักกว่าเนาะ นะมานักมาหลายสวัสดีครับ ดูของกินนะขายมอนอยู่ก็ <laughs> นี่วันนี้คึกคืนเนาะ โอ้คนนักขนาดเนาะโอ้อันนี้ตึงเปิดกระดักนี่นี่อย่างนี้ซาลาเปาขายมอนอยู่เนาะ ครับโอ้ วันนี้คนนักเนาะ ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพอเดี๋ยววันนี้คนนักขนาดนั้นน่ะการนาจุดผ่อนปลนไทยลาวนะ ปูนาจะนักเนาะ วันนี้ม่วนเนาะคึกขึ้น ฮะ
เจ้าม่วนบ่ม่วน
บ่เจ้าม่วนขนาดน่ะอันนี้ตีนขวายเนี่ยเนาะ
เจ้าในช่วงสวนกันมาได้นะ
โด รถสวนกลับมาได้นะครับเนาะพอแล้วผมมาล่ามาขวายเนาะ <laughs> เออจะเพิ่งพอเนาะ เนาะโอ้นี่ใกล้จะหมดแล้วเนาะเออขายหมดขายงานเนาะ เนาะ โอ้อันนี้เปิดการจะมีเนาะเอาเอา โอ้โอ้โอ้เนาะสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนอ่ารวมรวมรวมเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ ขอบคุณพ่อนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อยู่ในฮดสตางค์เนาะเดี๋ยวพอเดี๋ยว เป็นเฮ้อเสียงเพลงมาเลย
ครับผม
นะครับเด้อเอาละ
โอ้กันดา ตะวัง
ครับนี่มีสปาเนี่ยในการน่าจุดผ่อนปรนไทยลาวนะ นี่พาเจ้าเก่าละเด้อนี่นะจะให้พอ น้ำหึงนะ ป้ากล้วย โอ้นี่กรอกสดๆเลยนี่นะนี่ขวดอะไรนี่แม่ครับนี่ สองร้อยห้าสิบ โอ้ ร้อยห้าสิบ อ๋อขวดร้อยห้าสิบนี่ของสดๆนี่มันเป็นผึ้งว่าเป็นมิ้น ผึ้งใหญ่ด่ะ โอ้ ขายถูกเนาะอันนี้กรอกสดๆเลยครับขวดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะ โอ้เดี๋ยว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  ฟังไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ให้ผมขวดเนอะ โอ้เดี๋ยวก่อนเนอะ เอาขวดไหนนี่ขวดนี้กันนี่ไม่เหมือนกันได้ นี่น้ำผึ้งนะขวดร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวเอาให้ผมขวดอ่ะ โอ้ทำตังหน่อยสมอมีเหี้ย โอ้ เนอะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิ้งมาเอา ปาตโรนอตังหน่อยกัน เนาะเฮ็ดหูละ กล่องตัวไหนครับ ของสาวบาทของของฟังไทยนี่กว่าของไหน ของพี่น้องสปปลาวเนาะโอ้ อันนี้มันออกธรรมชาติก็ว่าเลี้ยง ออกธรรมชาติเนาะโอ้เฮ็ดหูลัวเด้อบ้านเขาภาษากลางว่าเฮ็ดหูหนูอันนี้ไม่ใช่หูหนูนะ <laughs> มันใหญ่เนาะ เอ่อ อันนี้บ้านเขานี่กะ บ้านไหนนี่แม่ ตาเจริญนะเออเนาะ ฮะ อะหยัง น้ำผึ้งนี่ถูกอยู่นะเนาะ อ๋อที่เขาใส่เหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค เออสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเนาะเออเออเออโหละเก็บเอาละ อ๋ออ๋อ นี่มาจากไหนแม่ มาไหนจากลาวอ่ะ ดอนใจ ดอนใจสปลาวเนาะ อ๋อ อ๋อนี่ ข้าวกำเนาะ โอ้มันเนาะโอ้นี่พริก ของกินของใจเนอะครับเนอะเนาะ ปลานี่นี่เต๋า อันนี้ขายจะได้นี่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  ขายจะได้ โลห้าสิบอ๋อ สี่สิบก็เอาเนาะ หางหวายโอ้ไม่หางหวายฟาดเต๋า เนาะ มัดอะไรก็
มาชาบาท
บาสาวบาท
เจ้าสามพันห้าสิบ
อ๋อ อันนี้อย่างนี้เต๋า มัดอะไร เจ็ดสิบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแวะ อืมอันนี้ส้มปล่อยกะ ส้มปล่อยแก่แล้วกะ มันอ่อนอยู่เนี่ยเนาะ
อ่อนเลยอันนี้เอาไปตาก
เอาไปตากแต่อ๋ออ๋ออ๋อส้มปล่อยกับหมีเนาะอ๋อโอเค ดอก หางหวายเนาะเสื้อผ้าผ่อนเนอะ เออยังเหลืออยู่ครับเนอะ มาโอ้ สวัสดีครับ
คนได้คนเนาะวันนี้เนาะ
คนนักขนาดเนาะเออเออเดี๋ยวเออปีใหม่ปีใหม่พี่น้อง ม่งเนาะ หมอกแควน อ่า โอ้จากข้านมีหมดเนาะ อ่าไอ้นี่เฮ็ดอย่างบ่ฮู้นี่ อ๋อ เนาะหางหวายหนูกระลอกมีหมด เนาะ อ๋อนี่เฮ็ดอย่างนี้นี่ อ๋ออันนี้ ผักสีเสียดก็มีห่อเนาะ อ๋ออันนี้อย่างนี้นี่ ฮะ มักส้มมันกินได้จ้ะ อืมกินเนาะมักส้มน่ะนี่อันนี้มะกอก อ๋ออันนี้มะแขวนกะบ่ใจกะ สมพศ เปิดเอาไปย่าจะได้กินเนี่ยสวัสดีครับ อ๋อเอาไปตำน่ะ มันรสชาติเป็นจะได้เรากินหมดแล้ว
นี่นี่มามาแข่งกันนี่
อ๋อรสชาติเปรี้ยวเนอะ
นี่ นี่มันส้ม
เปรี้ยวเนาะ ให้กิน อืม
ก็หลายปีละ
โอ้ผักสีเสียดกับมิตรนะเนาะ ผักสีเสียดกล่องไหนเนี่ย กล่องสาวบาทโอ้พริกก็มีเนาะ ช่วงนี้ของนี่จะมีนะมันมีคนนะเดี๋ยวผมมาขวายนะเจ้ามีนักขนาดนักนะนี่ผักสีเสียดกล่องสาวบาทสาวบาทนะก็ถือว่า แปลงอยู่เนาะ มันมือเสือ เนาะ อันนี้ก็จะข้าน โอ้ส้มปล่อยเดี๋ยวไปซื้อส้มปล่อยนี่โอ้กินข้าวยังแน่ <laughs> เออ ขายมันเยอะนะแม่เนาะ มันเยอะ อ๋ออันนี้อย่างเนี้ยเหมือนกับส้มปล่อยก็ ส้มปล่อยมันเป็นอย่างจี้
ตากแห้ง
ต่างแห้งแล้วกองตัวไหนเนี่ย
กองสาวบาท
นั่นน่ะนะ อ๋อ บ่เหมือน อืมส้มปล่อยเนาะบ่เหมือนของไทยเขาเนาะ ของไทยเขาจะ
อย่างนี้
ฮะ
ถุงอย่างนี้
ไหน
เนี่ย
ส้มปล่อยส้มปล่อย
กินได้เหรอ
เนาะ บ่ได้แล้วเปิ้นไปทำพิธีมงคลเนาะ เออเปิ้นใส่ขมิ้นส้มปล่อยเออเนาะกินบ่ได้นะแต่ยอด มันเอ่อยอดมันกินได้ครับ โอ้เนาะ อ่านี่ถั่วดำเนาะ ขนาดนั้นเนาะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ สหาไม่ข้าวหลามบ่มีเนาะ
มีข้าวหลาม
<laughs> สวัสดีครับได้อย่างนี้ กำลังมาถึงได้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ โอ้มีเนอะมาลามาขวายให้ละ เขาจะเพถ่ายบ่ได้ดิ <laughs> มาขอปลา โอ้กระติบเข้าก็มีเนาะมาขวายละพริกกะหล่ำ เออพริกโอ้ผักกูดกำลังมานี่ มาจากไหนเนี่ยครับ มาสิบบาทอ่ะโอ้ มะกอกเนาะเฮ็ด อ่าโธ่เนาะกล่องเท่าไหร่เนี่ย สามกล่องห้าสิบนะกล่องสามบาทเนาะ พอเด้อเดี๋ยวพอเด้อพ้นเด้อ มีของปลานะครับเด้อคนนักขนาดนั้นพอด้วยครับเด้อคนนักคนหลายขนาดนั้นการนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจ่มป๋องนะครับเด้อเนาะ ว่ากำลังมานี่นะเนาะสดสดสดอ่ะนี่เนาะ โอ้มะกอ มะกอถ้วยเท่าไหร่ครับ อันนี้ถ้วยเท่าไหร่ สามบาทอ่ะอ๋อเดี๋ยวปิกหมาเนาะ โอ้ตลอนี่เนาะ เนาะ มีหมดอันนี้น้ำพักเนาะ น้ำพักจากไขว่าของพี่น้อง ฝั่งลาวได้ ขวดอะไรนี่ ขวดสาวบาทเนี่ยอ๋อเดี๋ยวจะปิกมาทำกับเนาะ อันนี้ก็ของพี่น้องสปปลาวเนอะ โอ้โหพริกแกนใหญ่ขนาดนักเนาะ กล่องอะไรนี่ เพชรเนาะ <laughs> กล่องอะไรนะ สามบาทโอเคเคหัวปีก็มีเนาะ เออ อันนี้ ขนมเส้น ข้าวปุ้น
ปุนแล้วของข้าวปุน
เออคนลาวห้องข้าวปุ้นเนาะ คนไทยห้องโอ้วันนี้นะกำนันเออนี่คน พี่น้องสปลาวห้องข้าวปุ้น อ๋อคนไทยตังคนเมืองเนาะห้องขนมเส้น คนลือขนมเส้นเนาะ เออคนยวนห้องขนมเส้นเออนี่คนไทยขนมจีนเนาะข้าวปุ้นโอ้ขายจะได้เป็นกิโลไหน กิโลหนึ่งสี่สิบบาทโอ้ครับครับเนอะมันมันเนอะ ได้ยังได้ยังแน่ อันนี้เหรออันนี้น่ะกินน้ำล้ำเนอะกำนันเนอะ <laughs> ได้ เออมา
คำป้อม
มาขามปลอมสวัสดีครับ เอาละมันมาเด้อไปเด้อเดี๋ยวก็เด้อพอดิ ถ้วยเท่าไหร่ มะขามปลอม
เก้าบาท
ถ้วยสามบาท ครับ มาพอดิโอครับเด้อได้อย่างนี้ โอ้ได้หางหวายหางหวายฟาดแถมเนี่ย พอเด้อ เออเดี๋ยวของหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ หอมแดงหอมขาวหอมบัวหอมเตียมมีมัดเลยนะ
ออกโนแล้วก็
โอ้ อ่าอันนี้อย่างนี้หนังสดๆขาวๆดีเหมาะเนาะ เออแม่วันนี้ขายม่วนเนาะ ม่วนอยู่เนาะเออเออเออ
หมดแล้ว
อ๋อจังหมดแล้วโอ้ปลาดุกขอโทษด้วยนะครับปลาดุกก็มีเนาะ โอ้หนังควายนี่โอ้เอาละ
จ่อยแน
เอ่อ
เอานังพอ
หนัง หนังนี่ถูกเลย
อันนี้ทอดอันนี้อันนี้
อ่ะ
จีอันนี้เผาตัวนี้ ทอด
ทอดอ๋อ จากสปป.ลาวเนาะเออขายมอนกอมนี่ ได้อยู่นะ เออเออหามาพอไอศติไอศครีมของคนไทยเฮาเนอะ ปังบีมไอศครีมนั่นนี่นะจากไหนเนี่ยบ้านไหนก็
เวียงแก่นเวียงแก่น
เวียงแก่นนี่นะเนาะ เออมาอุดหนุนเนอะขายที่กาดน่าจะพอปนไทยลาวประจำเลยเนาะมันก็
ครับผม
โอ้ มีทุกรสเนาะ
มีหมดครับมีหมดเลย
โอ้ตามนี้เนาะมีทุกรสเลยนี่เนาะ ถ้าจะซื้อจะไปหานะพี่น้องทั้งสปป.ลาวเนอะมาซื้อได้ราคากันเองนะโอ้วันนี้ขนนักขนาดนักนะอันนี้ขนาดลาเนี่ยขนาดนี้สิบโมงนะคนยังบอกลาเนี่ยเอาละเดี๋ยวผมไปทำคนนะครับเนอะ เอาละเนาะร้านการ้านขายเอา เดี๋ยวมาพอเพจเนอะ ผ่านมากี่นาทีแล้วเอาละ เนอะขออนุญาตครับเนอะ นี่ของปลาเนาะ นี่ครับเทศกาลนี่ครับเพราะว่ามันจะมี นี่ครับเนอะ วัน ปีใหม่ม่งเปิ้นนะครับเนาะช่วงนี้จะมีคนมาจับจ่ายใช้สอยนะนักหลายขนาดนักนี่นะ นี่นี่ก็ของ ศิษย์เก่าลูกศิษย์ครับเนอะ ขายดีไหมลูก สวัสดีค่ะ ได้อยู่เนาะวันนี้คึกคืนเนาะเออนี่ร้านลูกศิษย์นะฮะโด ปังๆนะลูกนะ เอาละเนาะเครื่องเสียงมานี่นะสวัสดีครับ เอาละเนอะป้าเราคึกคืนเนาะกินข้าวหยังนะ ต้มไก่นะโอ้ ของใจไม่สอยมีทุกอย่างเออเนาะ เครื่องนี่วันนั้นลงไปแล้วนะเปิดว่ามีขายทุกวันก็อีนะเปิดถามเนาะครับผมมาย้ำครับเนอะมีเฉพาะวันพุธนะ เนอะครับเนอะเอาละปังๆเนอะพุธหน้าถ้าจะนักเนาะ เนาะพุธหน้าเนาะโอ้เสียดาย เนาะ โอ้ขายหมดเนาะวันนี้เนาะเอาละพี่น้องเนอะเดี๋ยวผมจะไปเลาะไปบนเนอะ เอาละนี่ละ เอาไปพอละของ อ่านี่มีหมดอันนี้ <laughs> ได้ขายของโอ้ ใครอยากสวยอยากงามมาตอนนี้เนอะครับนี่ร้านนี้จากจากจากร้านจากไหนนะครับบ้านอย่าง
อยู่พะเยา
อยู่พะเยานะ
เจ้าบ้านเชียงคำเจ้า
อำเภอเชียงคำเนี่ยอ๋อ อืมอืมเชียงคำหลายอยู่เนาะมามาตั้งแต่หวาแล้วกะ
มาแต่เจ้านี่ตีสาม
ที่สามเนี่ยเอออันนี้เขามาล็อกของเขาอยู่แล้วเนี่ยเออครับครับปังปังเนอะแม่ก้านะครับนี่นะครับมาเนอะพี่น้องทั้งสปปลาวหรือคนไทยก็ได้นะมาที่สนับสนุนร้านก้านี่เนอะนะเครื่องสำอางทุกอย่างนะนี่ที่ตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวเนอะนี่ครับนี่นะนี่ของพี่น้องทั้งสปปลาวนี่นะเนาะ เดี๋ยวจะเอามาเอามีด เนอะ เอาละเนาะพอละ เอาละ เอาละนี่ละ แพง เอาละเอาเขาพอเปิดมาซื้อมากอกอันนี้ได้ไส้อัวเนาะ ร้านนี้ขายมวนเนาะ ดีค่ะโอ้ ได้อะไรมั่ง ก็ขายม่วนเนาะวันนี้เนาะคึกคืนน่ะ อืมร้านกาเอาละเนอะ ขอทุกคนสวัสดีครับวันนี้ม่วนเนาะเท่าแก เอาเด้อเนาะอันนี้อย่างนี้
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะนี่อย่างนี้เนี่ย เปิดห้องว่าอย่างนี้ เออก๋วยเตี๋ยวหลอดเด้อเออชุดอะไร
สาวบาท
สาวบาทของจากพี่น้องสปปลาวกะ อ๋อ <laughs> อันนี้จะได้ได้กินนม อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนาะอ๋อชุดนี้สามบาทอ๋อ อร่อยเนาะ โอ้อันนั้นอันตัวไหนนะครับนั่น สิบบาทอ๋อขจายมาอุดหนุนนะไข่เหรอไข่เหรอ สาวห้าบาทเนอะมาอุดหนุนนี่นะเอาละขจายเลยเร็ว เนอะมานี่นะเอาละนี่เอาเด้อ นี่เท่าแกนี่อิดขนาดนักเด้อประเดี๋ยวนี้นะ ปุดนาสำไห้เนอะครับครับปุดนาสำไห้เนอะ ของนี่ เก็บอยู่ได้เป็นปีนะครับนั่นนี่นะของแห้งของทะเลเนี่ยมาอุดหนุนนี่นะขายเป็นประจำทุกวันพุธเด้อนี่นะแต่พอปอก้าอย่างนี้นะ ใจดีนะ เอาละเราครับคนคึกคืนขนาดเนอะเดี๋ยวผมจะไปพอ นี่นะปะ ไปไทยบอดหัวนะครับเนี่ยรถนักขนาดนักหนานี่นะ เออแต่เขาพอแม่ก้าที่เก่าเนาะ เนาะเออเนาะเนาะ เอาเนาะเนาะ เอาละ
เห็ดนี่พี่ไก่นะแบ่งแบ่งเห็ดหลงใช่ไหม
อันนี้เห็นอย่างนี้เนี่ยมันก็
อันนี้เห็ดหอมเจ้า
เห็นหอมเนี่ย พ่อเองโอ้เนาะกินข้าวยังแม่ เออ เอาละเนอะพอละเอา อันนั้นเปิดก็มีอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะอ้นนะ มีหอยนะ หอยก็มีนะหอยถ้วยละสามบาทนะนี่นะพอละ ใครจะรวยนะ ลอตเตอรี่ปีนี้บอกออกนะออกปีหน้าเพิ่นเนอะครับวันที่สองมกราเนอะนี่นะ นี่เนาะเอาวันที่สองมกราเนาะ <laughs> มาอุดหนุนนะครับนะถ้าบอกอุดหนุนนี่ก่อนตลาด บ้าน ลายเหงาเนาะเอ่อตั้งบูธประจำเนอะนี่นะครับดูหอยนะครับฮักกระจูบบ่ฮักกระจูบนะนี่นะ ถ้วยสาวบาทเนอะโอ้แกนบาเล็กเบลนเนาะ หน้าซุ้มจุนหุ่นนะนี่นะ ถ้วยสาวบาทนะ พอเราพูดกับร้านก้าเนี่ยขายม่วนขายงั้นนะวันนี้นะเนาะ คนนักคนไหนเนอะเอา วันพุธหน้าถ้าพยามาม่วนขนาดนักเนอะการนัดจุดพลไทยลาวบ้านจำปองนะครับโอ้เอา เอาละเนาะ ม่วนขนาดนักโอ้หมูเตียวเตียวเด้อ เอาละ <laughs> เอาละ เอามาพอร้านนี้ประจำละนี่นะเนาะพอม่วนขนาดนักนี่นะเนาะพอพี่น้องสปปลาวนี่ประจันนัดกันมาอู้มาจากกันเพราะว่าญาติพี่น้องเป็นคน คน คนลาวนะครับคนไทยเพิ่งกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับส่วนมากพี่น้องทั้ง พี่น้องม่งนะครับนะนี่เป็นมาอู้มาจากกันนะนี่นะเนาะ ครับประเดี๋ยวนี้สตรอเบอรี่ของอำเภอเวียงแก่นออกแล้วเนอะลักถ่ายทั้งหลังเปิ้นเนอะ <laughs> สตรอเบอรี่นะครับเนอะเริ่มแล้วนะกล่องเท่าไหร่นะไม่กล้าครับ กล่องเท่าไหร่ ร้อยหกสิบอ๋อของสดจากไหนเนี่ย ภูชีฟ้าเนี่ย อำเภอเทิงหรือว่าเวียงแก่นเราฝั่งนี้ อ๋อแสดงว่าอำเภอเวียงแก่น อ่า อ่าเดี๋ยวมาอุดหนุนนะครับเนี่ยร้อยหกสิบบาท โปรโมชั่นนะฮะ อ๋อร้อยสาวอันนี้ร้อยสาวโปรโมชั่นแปดสิบบาทนี่นะมีหลายขนาด นี่กล่องเท่าไหร่นะ
ร้อยร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบไหนร้อยไหนไหนแปดสิบอันไหน
อันนี้กล่องเล็กเหลือแค่สอง
อ๋อเหลือสองกล่องแค่นั้นเองเอา เนาะ โอ้มีการโปรเลยเนื่องในวันคริสต์มาสเนอะ นะครับส่งของ <laughs> วันนี้วันคริสต์มาส Merry Christmas เนอะซื้อของไปฉลองวันคริสต์มาสเนอะ อ่าเดี๋ยวโอ้เนาะขายม่วนเนาะเดี๋ยวโอ้พอจะพูดละ <laughs> ขายม่วนเนาะสวัสดีครับขายม่วนเนาะ เอออีกาเนอะ ม่วนขนาดเนาะปุณนาสมัยเนาะ
ข้างหน้านี่ถ้าอยากเมาขำกันนัก
เหมาคำเนาะ <laughs> เออวันที่หนึ่งเนาะ
เป็นวันที่หนึ่ง ครับผมเขากินข้ามปีกันกัน
นี่เขาถ้าจะมาซื้อของนะเจ้า
ซื้อของเออพอปีใหม่โม่งวันที่สามสิบเนาะเอาเนาะฉลองกันเนาะยินดีด้วยเด้อ ยินดีกับพี่น้องสปปลาวที่มีเชื้อสายเป็นคนม้งเนาะอ่าเปิดปีใหม่คนไทยเขาจะมีเด้อนะครับเนาะเอาพอละ อ่าลูกแอร์ไปทางไหนนี่วันนี้ เนาะ ของจำของดองมีหมดเอามาอีกก่อนนะผมเพิ่งพอบรรยากาศทั่วๆไปนะนี่นะมันคึกคืนขนาดนั้นเอาทิ้งบรรยากาศทิ้งท้ายร้านสแตนเลสนี่นะ นะราคาเดียวนะอันบัก ขายราคาอื่นนะ ฮักเดียวใจเดียวนะร้อยบาท <laughs> เอาละครับ ร้อยหมดกันเหลือร้อยห้าสิบครับ <laughs> เอาละครับเนอะผมจะทิ้งบรรยากาศไว้อินเนอะครับเนาะครับ เออเอาละครับสวัสดีครับ